การทดลองนี้นะคะจะเป็นการทดลองสมบัติการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพและทางเคมีของสารนะคะ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพและเคมีเนี่ยจะมีความแตกต่างกัน การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเนี่ยเราสามารถสังเกตหรือว่ามองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะคะ เช่น การเกิดแก๊ส การเกิดกลิ่นเป็นต้น ส่วนการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะคะ จะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างภายในของสาร ซึ่งจะเป็นองค์ประกอบทางเคมีต่างๆ ทั้งนี้นะคะ การเปลี่ยนแปลงทางเคมีเนี่ยเราสามารถสังเกตได้จากการเกิดสารใหม่ขึ้นมาเป็นผลิตภัณฑ์ และสามารถเห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอีกด้วย นะคะ ในการทดลองแรกนะคะ จะเป็นปฏิกิริยาการเกิดแก๊สค่ะ ซึ่งอุปกรณ์ที่เราใช้นะคะ ก็จะเป็นหลอดทดลองนะคะ ที่ใช้ในการบรรจุสาร ส่วนสารเคมีที่ใช้นะคะ ก็จะมีแอมโมเนียมคลอไรด์นะคะ แล้วก็โซเดียมไฮดรอกไซด์ แล้วก็จะมีกระดาษลิตมัสตัวนี้นะคะ ซึ่งเป็นกระดาษที่ใช้ในการศึกษาการเปลี่ยนแปลงค่าความเป็นกรดเบส โดยในการทดลองนี้เราจะใช้เป็นกระดาษลิตมัสสีแดงค่ะ ในการทดลองนะคะ เราจะ นำหลอดทดลองนะคะ มาใช้บรรจุสาร โดยเราจะนำแอมโมเนียมคลอไรด์นะคะ หยดลงไปในหลอดทดลองก่อนค่ะ ปริมาตรที่เราใช้จะประมาณ 1-2 ml นะคะ หลังจากนั้นเราจะทำการเติมสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์นะคะ เมื่อเราหยดสารละลายทั้งสองชนิดผสมกันแล้วนะคะ เราจะต้องทำให้มันเข้ากันโดยการเขย่าค่ะ จากนั้นนะคะ ก่อนที่เราจะนำสารละลายเนี่ยไปอุ่นในน้ำร้อนนะคะ เราจะนำตัวกระดาษลิตมัสนะคะ มาแปะด้านบนนะคะ เพื่อศึกษาการเปลี่ยนแปลงของสีกระดาษลิตมัสจากผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นจากปฏิกิริยาเคมีนี้ค่ะ กระดาษลิตมัสที่เราใช้นะคะจะเป็นสีแดงนะคะ ซึ่งถ้าผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นนะคะมีคุณสมบัติเป็นด่างหรือเป็นเบสนะคะ กระดาษลิตมัสเนี่ยจะเปลี่ยนจากสีแดงไปเป็นสีน้ำเงินค่ะ เราจะใช้น้ำแตะสักนิดนึงนะคะ เป็นน้ำกลั่นเพื่อทำให้กระดาษลิตมัสเนี่ยมีความชุ่ม ทีนี้เราก็จะเอาหลอดทดลองนะคะ ไปอุ่นใน water bath ค่ะ จะเห็นว่า ตอนนี้นะคะ กระดาษลิตมัสที่เราแปะอยู่ด้านบนนะคะ เริ่มจะมีการเปลี่ยนสีค่ะ จากสีแดงไปเป็นสีน้ำเงินนะคะ ซึ่งปฏิกิริยานี้นะคะ ระหว่างแอมโมเนียมคลอไรด์กับโซเดียมไฮดรอกไซด์เนี่ย เราจะได้ผลิตภัณฑ์เป็นแก๊สแอมโมเนียที่มีคุณสมบัติเป็นเบสนะคะ ทำให้กระดาษลิตมัสเนี่ยเปลี่ยนจากสีแดงไปเป็นสีน้ำเงินค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างปฏิกิริยาเคมีนะคะ ที่ทำให้เห็นว่าเมื่อเกิดปฏิกิริยาเคมีขึ้น ก็จะมีสารผลิตภัณฑ์เกิดขึ้นมา และเราสามารถที่จะใช้การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ นั่นคือการเกิดแก๊สในการ ดูการเปลี่ยนแปลงของปฏิกิริยาเคมีนั่นเองค่ะ